12สุรินทร์ 13บาทจันหมด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หำน้อย Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านหนองกา ตำบล รัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้แม่ค้า หลานยิงปืนก็มีครับ โอ้ยิงปืนปลาโป่ง เด้งดึงสไลเดอร์ วันนี้ก็มาฉายหนังครับพี่น้องครับ นี่ วันนี้ก็มาฉายหนังนะครับสอดแจ้งคือเก่า โครงจอก็เสร็จเรียบร้อยตู้ก็เสร็จเรียบร้อย เหลือติดไฟปลายไฟครับ บรรยากาศวันนี้ก็โอ้ย อึมครึมอึมครึม ครึมฟ้าครึมฝนครับวันนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ตั้งแท่นฉายครับ
ไปเล่นไอ้พัทยาที่ล่างานไหลเขา งานไหลพระประแดง งานไหลพัทยา
โอ้ป๋าวิไส แผนก สร้างความมั่นคง เมื่อยว่าป๋า โอ้โหเรื่องยังไงจอหลุมนี่
นี่ ตักไม่ตัวเนาะ ลมก็ตั้งไม่ตัว
อยู่บ่ล่ะป๋า
นั่นเรียกร้อยอีกล่ะ
ยังท่าหนาอร่อยเนี่ย
ร้อยทีขายตัวนี้ออกร้อยเลย
รู้สึกกระดึงแห้งโฟด
ข่อยหมุนตัวนี้เขาเนาะ
เอาละพอละเดี๋ยวจอลงมันก็สิยันได้มันดอก
มันบ่เดี๋ยวเกินกันพอตัว ใส่เล็ก
มันจบบ่
ห่วย
โอ้ย อัดติดละอัดขึ้นก็ดีเดี๋ยวนี้ โอ้โหมีหลักฐานนี่
เขาสิยา เขาสิยา ถึงเล็กตำแขนนะมาให้ต่อ
เออ
ไม่ได้งอ
เป็นงาน เป็นงาน หยังล่ะเพิ่นงานศพนะครับเพิ่นน่ะเพิ่งเอาออกป่าประมาณวางตอนบ่ายนี่ครับ เป็นงานศพนะครับ เพิ่งออกป่าเมื่อตอนบ่ายโมงที่ผ่านมานะครับ โอ้ยแถวนี้เป็นตามีผึ้งเนาะ
ว่าไปหามี
ทางนี้มันคำเพิ่นหยังนะ โอ้ต่อลำโพงเรียบร้อยเหลือแต่ไฟครับ ไฟมาก็บึ้มบั้มบึ้มบั้มเลย
โอ้โหเราก็จะต่อแค่ที่เว้ย
ไม่ได้หรอกมันนี่
บ่แล้วดอก
หนาลอยได้กัน เออ ได้กันหนาลอยได้กันหลังลอยอยู่นี่ละ โอ้พื้นที่กว้างครับพี่น้อง โอ้ รถแห่ก็มีครับพี่น้องครับโอ้รถแห่ก็มี มีรถแห่พร้อมนะครับ ฟังคุณชอนนะครับ รถแห่ก็มีนะครับนี่ โอ้นกคุ้มอืด นกคุ้มอืดปะเถอะ งานวันนี้มีรถแห่ด้วยครับ นกคุ้มอืดมิวสิก
เนี่ยนายประเด็นรถแห่สงกรานต์
อ๋อ
การได้แห่อยู่
ก็แสดงบ่ถึงหมอง
ไล่ไปรถเจ๊สงกรานต์ได้แห่อยู่ยกมือ
ปาดเข้ามือครับพี่น้อง
รถ
เนาะ
บ้านเฮามันขายแผ่นละเท่าใดเนาะนี่ ตะเกียงฉีกเลย
โมโหเลย
ไป700
32 แหลก
โอ้ถ้ามีใส่ตะเกียงหู้ลงสี บ่โคตรจะค่ำมันบ้างแล้วมันแผ่แบบไหม
แต่นี่คืออยู่ ไอ้ สุรินทร์เฟอร์นิเจอร์แผ่นละ400กว่าบาทเขาเอาซื้อจากสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์แล้วมาขายบ้านเฮาลงเล็กทั่วไปมันสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์เป็นคนส่งเหล็กให้มาอีกคนเลย ไม่อัดคือกัน
เพราะว่าถ้าบีบเป็นตะเกียงหูๆเนาะวงกลมคือตะเกียงลงสีแม่มันบ้างมันบอกเวลาบีบออกแล้วมันสั่นจริงๆนะ แตกเลยแต่มันผ่านมาถูกแต่ออกมาต้อง
รถแห่เพิ่นมาจอดปั่นไฟให้หนังนะครับนี่ บ่ได้มาเล่นนะครับ บ่ได้มาจอดเล่นดนตรีนะครับมาจอดปั่นไฟครับ มาจอดปั่นไฟให้หนังของเรานะครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม